สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Reel พื้นที่ของคนรักรถที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของยนตรกรรมใหม่ๆจากทั่วโลก ตั้งแต่รถสปอร์ตสุดแรงรถ SUV สุดหรูไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำที่กำลังมาแรงในตลาดโลกและตลาดเมืองไทย วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับหนึ่งในรถไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งแห่งอนาคต ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือ BYD Dolphin 2026 รถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำที่กำลังครองใจคนไทยและคนทั่วโลก ก่อนอื่นต้องบอกว่า BYD Dolphin ไม่ใช่ชื่อที่แปลกหูสำหรับแฟนๆ รถ EV อีกต่อไปเพราะตั้งแต่เปิดตัวในไทยรถรุ่นนี้ก็สร้างกระแสแรงอย่างต่อเนื่อง ยอดจองทะลุเป้ายอดขายพุ่งขึ้นติดอันดับรถที่คนไทยรักที่สุด และในปี 2026 นี้ BYD ก็พร้อมแล้วที่จะยกระดับ Dolphin ให้ก้าวไปอีกขั้นทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือกว่าที่เคย ลองนึกภาพ Dolphin รุ่นใหม่ที่ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์คมเข้มรูปทรงกระทัดรัดแต่ทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังที่ดูมีพลังและคล่องตัวกว่าเดิม มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่าแค่เห็นภายนอกก็บอกได้เลยว่านี่คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อคนเมืองรุ่นใหม่อย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและการจัดวางที่ชาญฉลาด เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น ใช้วัสดุพรีเมียมที่ทั้งสวยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แผงคอนโซลกลางมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อย่างไร้รอยต่อและที่พิเศษกว่านั้นคือการเชื่อมต่อระบบ IoT ของ BYD ที่ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือแม้แต่ตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่และสมรรถนะ ต้องบอกเลยว่า BYD Dolphin 2026 ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังเพราะมาพร้อมแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นล่าสุดที่มีความปลอดภัยสูงสุดในวงการ EV และมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น Dolphin ใหม่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ซึ่งถือว่ามากกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ภายในเวลาเพียง 30 นาทีทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สำหรับสมรรถนะในการขับขี่ Dolphin 2026 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดทันใจ เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างน่าประทับใจ การควบคุมพวงมาลัยก็ทำได้อย่างแม่นยำ นุ่มนวลและเสถียรมากขึ้นระบบกันสะเทือนใหม่ถูกปรับปรุงเพื่อให้เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกลบนทางหลวง เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับประสบการณ์การเดินทางที่เงียบ สบายและหรูหรากว่าที่เคย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Dolphin 2026 โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่ BYD ใส่มาให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ทั้งหมดนี้คือมาตรฐานใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในการเดินทางของคุณ เมื่อมองในมุมของผู้บริโภคชาวไทย สิ่งที่ทำให้ BYD Dolphin ได้รับความรักอย่างท่วมท้นไม่ใช่แค่เรื่องราคาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคุณค่าที่ได้รับจากการเป็นเจ้าของรถ EV ที่ทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายลดมลพิษ และมีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสมัยใหม่ Dolphin 2026 ยังคงรักษาความคุ้มค่าเช่นเดิม แต่เพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับเข้าไปอีกขั้น หลายคนอาจสงสัยว่า Dolphin 2026 จะสู้กับคู่แข่งในตลาดไทยอย่าง Toyota bZ4X MG4 EV หรือแม้แต่ Tesla Model 3 ได้หรือไม่คำตอบก็คือ Dolphin ไม่ได้มาเพื่อแข่งแบบตรงๆ แต่เน้นการสร้างสมดุลระหว่างราคา ความสามารถและเทคโนโลยีที่จับต้องได้ง่ายกว่า นั่นทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนไทยที่กำลังเปลี่ยนจากรถใช้น้ำมันไปสู่รถไฟฟ้า และถ้ามองไปข้างหน้า Dolphin 2026 อาจไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยและโลก มันสะท้อนให้เห็นว่ารถไฟฟ้าไม่ใช่อนาคตที่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป แต่เป็นปัจจุบันที่เราสามารถเข้าถึงได้จริง ก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากฝากไว้ว่า BYD Dolphin 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถที่ใช้ขับจากจุด A ไปจุด B แต่มันคือประสบการณ์ใหม่ในการเดินทาง ที่ผสมผสานความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยและความคุ้มค่าเอาไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังคิดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตการขับขี่ Dolphin 2026 อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา นี่คือการรีวิวเชิงลึกจากช่อง Ride&Reel ที่เราอยากจะนำเสนอให้คุณได้เห็นมุมมองที่ชัดเจนเกี่ยวกับหนึ่งในรถไฟฟ้าที่น่าจับตามากที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับโลกยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นในอนาคต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ